อายเด้ ไปเอาทงเด้อแม่นนานาไม่เอานาเด้อแม่นทงนอ อันนาอายนะแม่นอยู่กลาง
ตีนบ่
อันนี้ตีนไก่พ่อพี่น้อง
ตีนบ่
ไม่เท่าไดนี่ โอ้ห้าพันห้า
สองตีนหา
สิบสิบบาทบ่
แม่แม่นสิบบาท เอาบ่นี่บ่จะกินบ่ตีนนี่ บ่หยอกบ่หยอก
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ สาวสมหวังกะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสมหวัง Channel โดยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวสมหวังเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอ่าบรรยากาศในงานอ่าบุญแจกหญ้าของสาวสมหวังเนาะว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องว่าสิครึกครื้นส่ำใดเนาะเพราะว่า อ่างานอื่นๆเราก็เคยพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมแล้ว อันนี้ก็สิพามาเบิ่งงานของงานย่าสาวสมหวังเนาะ ว่าสิเป็นประมาณใด แล้วก็สิพาพี่น้องไปอั่นฟ้อนรำวงสามัคคีว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะซั้นก็สิบ่เว้าหลายซั้นก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะไป
คำเว้ยไผจะมือละโนนำอายดำเลี้ยว มีขี่รถไอ้บ่ให้จางไง ข้าจะลายที่กำนองทางอายนะแม่นสื่นใจดอก อีลีลากิกี้กมเหมย อาเคี้ยวเคี้ยวกันเลย อาโซอาไซสองพันสามนะเป็นว่าเฮ้ยเฮ้ย ยั่วยั่ว ยั่ว คำเอ้ยก็กระเทินเดอแม่นได้เว้า อามัวแกเด้อบ่วังเศร้านั่นละแม่นลืมง่ายอันมันฟ้าเด้อแม่นบ่ง่ายผู้เขาควายนั้นมันบ่ปีเปรียบดังหินเด้อละแม่นอยู่น้ำกับบ่ผู้ขึ้นอันนี้บ่ลืมได้ อีลีละไม่กดได้เงย เฮ้ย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  ยั่วยั่ว ยั่ว ยั่วยั่ว ยั่ว ปลาลังเขาเด้อปลาลังเด้อเด้อ อันทางหัวหน้าทางอาจารย์เป็นของข้ามาได้เส้นเหล่าขาวได้ไปดอกเอ้ย คำเวอพอแต่มาละนอถึง และคิงก้มมองตั้งไว้อายนั้นขอลาก่อน ออดจบก่อนเดอละแม่นบังทายจันตัวอายละแม่นเต่าหลาม อย่าเจอกันตังวายอย่าเจอ ละแล้วก็ตังวายละแล้ว อาขอบใจยังพิเศษเด้อ บลำซิงจังหวัดแขวงสวรรณเขต
จังไหนเนาะหัวหน้าเนาะเส้นเราขาววะ เออเราขาวกับเราขาวเราขาวผู้สาวงามในคนเล่าเขาเนี่ยนะพี่น้องเนาะ
อาจจะยังมีอีกรอบหนึ่งอยู่
ยังอยู่ห้องหนึ่งบ่
เอ้ย
อีกรอบนึง
เอ๊ะ
ตามคำขอตอบสนองให้พี่น้องมาจากทั้งโคกในที่พันทั้งอาจารย์ใหญ่เพื่อนพี่น้องเด้อ เป็นขอกันประมาณเส้นเราขาว อันผมไม่ถงโปรเจ ตามคำขอตอบสนองให้สกัดพี่น้องนะครับผมก็เป็นเส้นเราขาวสุดผู้สุดพี่น้องเด้อ
เหล้าขาวบ้านเฮากินแล้วมันแซ่บอีหลี เหล้าวิสกี้จนนอกจนนี่คอยบ่สนดอก คอยมันคนลาวบ่มักนิยมของนอก เต้าจอกและจอกเหล้าเด็ดเหล้าขาวบ้านเฮา เหล้าขาวเหล้าเด็ดกินน้อยมันเป็นยา ปวดแข้งปวดขาเจ็บหลังเจ็บแอวเจ็บไหล่ ดื่มเหล้าบอกยาจอกหนึ่งจอกสองเข้าไป เลือดซึมไหลพยาธิก็หายทันที เรากินน้อยเป็นยา สุรากินหลายให้โทษ บางรายทั้งให้ทั้งโทษบางคนก็ดื่มโทษเป็นพยาธิตับแข็ง เหล้าขาวบ้านเฮากินแล้วมันแซ่บแท้ลา ของแกงสุรามีน้ำเค็มและลิ้นจี จอกหนึ่งจอกสองจอกสามฮอดจอกสี่ เลี้ยวเห็นแมงวีกลายเป็นของแก้มสุรา
อัดบอกไปเส้นเราขาวสุดผู้สุดกันแล้วกันพี่น้องเด้อ อันอยู่ทั้งหลังเวทีก็มีอีกวงหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย
เรากินหน่อยเป็นยา สุรากินหลายให้โทษ บางรายทั้งให้ทั้งโทษบางคนก็ลืมโทษเป็นพยาตับแข็ง เราเขาบ้านเฮากินแล้วมันแซ่บแท้นา ของแก้มสุรามีน้ำเข้มไหลจี จอกหนึ่งจอกสองจอกสามฮอดจอกสี่ เลี้ยวเห็นแง่หีกลายเป็นของแก้มสุรา
ติดตามมาด้วยแม่น้องผมมักอีกผลงานเพลงหนึ่งหรือว่าหอบหนึ่ง ตามคำขอทางหัวหน้าอำนวยการก็จะไปดอกว่า อันพี่น้องทั้งโคกใจขอมาเด้อพี่น้องเด้อ สุดเขาออกพี่น้องอีกหอบหนึ่ง เอาไปเด้อทั้งหนาวเวทีทั้งหลังเอายกพี่น้องยก
หากินน้ำเสียงลูกแม่น้อง คงขัดกิน อาชีพเต้นเก็บลำกิน แม่ยึดเป็นคนบ่เห็นดี คนบ่เมตตา คนเฮ็ดนาใส่วงดนตรี ฮักเฮาขาดคนทันที หอบใจนี้บอกกล้ามาเซิน แม่น้องนั้นบ่ฮู้ว่าอายสู่หาเงินหลายทาง กลางเว้นเฮ็ดงานแน่นอัน ว่างกลางคืนหอมลำหาเงิน ที่ทองเงินคำหวังนำไปแต่งลูกสาวเพิ่น แต่ว่าแม่น้องเพิ่นเอ้ยเพิ่นเลือกคนที่ดีไว้แล้ว เหลือใจ บุญอายบ่สมอานง อาชีพอายบ่มันคงขึ้นขึ้นลงลงคงบ่พอแจว แม่น้องเพิ่นสร้างคนซื้อทอสร้างแต่ห่างทอแมว บัดนี้อายผิดหวังแล้ว ใจแป้วน้ำตาไหลลิน หากินน้ำเสียงตู อายทนสู้หาเงินหลายทาง เพื่อหวังหาเงินแต่งงานเพิ่นขวางทางฮักเลยสูญสิ้น แม่น้องบ่มาบ่อยากได้คนเต้นกินลำกิน บ่ให้เต้นกินลำกินสิให้นอนกินบ่ แม่เฒ่าเออ
ตามความแถวตอบสนองกันด้วยพี่น้องนะ กับผลงานเพลง
เหลือใจ บุญอายบ่สมอานง อาชีพอายบ่มันคงขึ้นขึ้นลงลงคงบ่พอแจว แม่น้องเพิ่นสร้างคนซื้อทอสร้างแต่ห่างทอแมว บัดนี้อายผิดหวังแล้ว ใจแป้วน้ำตาไหลลิน หากินน้ำเสียงตู อายทนสู้หาเงินหลายทาง เพื่อหวังหาเงินแต่งงานเพิ่นขวางทางฮักเลยสูญสิ้น แม่น้องบ่มาบ่อยากได้คนเต้นกินลำกิน บ่ให้เต้นกินลำกินสิให้นอนกินบ่ แม่เฒ่าเออ
อาชีพเต้นกินลำกินจะไปดอกดาวกับผลการเพลงเจ้าเจ้า
เบิดแล้ว
เอาขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อทั้งหัวหน้าอำนวยการโรงเรียนประถมสมบูรณ์มาจากทั้งโคกใหญ่สุขุสุขนกันแล้วกันจะไปดอกดาวกับผลการเพลงประกอบกันกับ
สามรอบไปแล้วเลยกันละมวนเนาะ จากที่อ่าฟ้อน
เออ
สามัคคีแล้วแล้วก็สิพาเพื่อนไปเบิ่ง
เจ้า
หันค้าหันขาย
อ่ะหันไทยแม่น
โดยแล้วก็หลักๆ
ของของผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะหัวหน้าเนาะ
หลักๆกับกุ๊กไก่
ผู้ชายบ่เจ้าเจ้าได้เด้อหัวหน้าเด้อ จักหน่อยเนาะหัวหน้าเนาะ
อ่า การการพนันเป็นสิ่งที่บ่ดีเนาะอันนี้ก็พาไปเบิ่งซื่อๆพี่น้องเอ้ย
อ้าวต่อไปจัดให้ตามคำตอบสนองให้ทั้ง เออคุณพ่อพันธมิตรดอกของกันต่อมาคอยจอบตีสายฝน
หลักๆไฮโล ไฮโล
นี่ เออตอบสนองให้แน่นอนตอบไปดอกดอกกับผลกันเพลง
เอาหลัก
เออตีคอยต้องสายฝนตอบไปดอกเด้อ เออจัดให้ตามคำขอตอบสนองให้ตอบไปดอกเนาะ
ๆลงบ่เป็นเนาะไปไปวงอื่นนะ
เจ้าเจ้า รับเด็กสมัครห้องต่อไปห้องนี้กับศิลปินเป็นดอกความเป็นเกียรติให้เกทั้ง
ร้านค้าร้านขายก็จะบ่ได้หลายปานใดเนาะเพราะว่า
มีแต่วงอันลิ้นอันนี้เนาะ
เออ
ไก่เนาะวงไก่
อยู่ทางไหนเนาะ
ต้มตำปูปลา
โดย หลายพ่อพี่น้อง
ไหนเนาะหัวไปเรื่อยบอก รักไปบอก รับเป็นสมัครที่ห้องต่อไปห้องนี้กันสิได้จะเป็นรอบมอบเป็นเกียรติให้เกทั้งคณะผู้บ้านเลยสาพัฒนาฐานมาจากทั้งโคกในต่อทาง
น้องไปซื้อหยังเด้ ซื้อเลยบ่
อิหยังนี่
เออ
สะสัว
คุณมาสวัสดิ์
ข่อยบ่ได้ถือเงินมา
ไม่ปิ้งบ่
และก็พ่อด้วย
อ่าโด
ทาง สัญญาจากทาง
ตีนบ่
อันนี้ตีนไก่พ่อพี่น้อง
โคกใน
ตีนบ่
ไม่เท่าไดนี่
และก็พ่อด้วยทาง
โอ้ห้าพันห้า
สองตีนหา
สิบสิบบาทบ่
แม่แม่นสิบบาท
พ่อด้วยท่านผู้ชนะและก็ที่บ้านของทางที่เราจากทางโคกในทางโคกในทางโคกใน
เอาบ่นี่บ่กินบ่ตีนนี่ บ่หยอกบ่หยอก ถามว่า จะไม่
ทางโคกทางโคก
อย่าเล็กอย่าเล็กดุด
<laughs> ข่อยสิเอานั่นผู้อิหยังน่ะ
นะ
หัวใจบ่นี่ น่ะ
อันนี้
อิหยังนี่
ไก่
ไตโอ้ไต
ปลาหมึก หรือว่าจะไข่ลูกบ่
ไข่ลูกอ๋อ ไข่ลูกเพิ่นกันเนาะ เจ้าสิเอาหยัง
ข่อยคือบอกข่อยเอาด้วยเจ้า
ข่อยอยากกินนี่แหละ
เห็นไหม คือคุณอุ่นเห็นบ่
อุ่นให้แหน่ได้บ่
อยากกินฮ้อน
นะอุ่นเองไป
ๆไม่เธอหรอก
สามพัน โอ้สามพัน
สองถุงเลย เด้ มันอยู่ถุงแตกพี่ วัด
บรรยากาศกับเฮ้ยพี่น้องเลย
เออตั้งเองฮะเดี๋ยวตั้งไปก่อนเลยตั้งใจเลย
แล้วเนาะ
กินอันนี้พูดละไม่ละพ่อ
เออ เจ้าเจ้ามาจากตั้งใจเลย
ไป
เนาะไปอุ่นอุ่นอุ่นบ่
ตั้งใจเลย
ซีมึง
อุ่นบ่
ตั้งใจเนาะ
ย่างมือเนาะ
อุ่นเองก็ได้อะ เปิดเอาทาง
เอามือมือย่างรถ
ขอเขาว่ามีปัจจัยทั้งผู้พ่อทั้งดีแม่ลูกแม่ตัวของทั้ง
ว่ามือได้ป่ะชิโยเว้ย
จะเต้นระวงเมื่อยบ่
เนาะ
เมื่อยอะข่อย
เออพวกดีกว่าจะไปหรอกนะไม่ว่าจะเป็นทั้งที่กับพ่อแม่ นะ เออมาจาก
อุ่น กินร้อนๆพ่อพี่น้องเอ้ย
เออผู้ใหญ่ สองพันสิบเจ็ดก็ไปหรอกนะ
ต้องของติดอีเวนต์นะเนาะ
เออเขาไปโมทนาแล้วก็พี่น้องมาจากทางโคกในเออผู้ว่าจะเป็น
ขายบางโมง
เมตตาก็ไปหรอกนะเออตามปัจจัยของทาง
โอ้ แตงโม
เออหัวหน้าโคกเรามาจากทางโคกในเออพอเปิดทางที่งานขออนุญาตมา
ใช้น้ำนะ
โอ้ยจะไปทำอะไรไม่ได้อยู่
เป็นจังไดเจ้าเต้นระวง
ตั้งใจไปบอกเราตั้งใจ
ม่วนได้ข่อย
ม่วนบ่
แม่น
เออ
ครั้งแรกของเจ้าเลยบ่เต้น
ตั้งใจไปบอกนะ
โอ้ยครั้งแรกเลย
เออ
ส่วนหลายสิบ่ได้เต้นระวงส่วนหลาย
เออ เพื่อไปได้ดอกตั้งใจไปบอกนะ
สไลด์แบบ อ่า
ผู้ล็อกให้คนนั้นไปเพื่อ
เป็นเพลงแดนเพลงหยังหลายกว่าพอเนาะถ้าแบบ
อ่า แม่น
เออผู้ล็อกให้คนนั้นไปเพื่ออยู่
เราไป ระบอกระวงหรือว่าวงดนตรีดนตรี
เวที
อ่างานมาลงต่างๆพ่อพี่น้องก็ม่วนซื่นกันเนาะสาวสว่าง
เนาะจะได้ก็ทำเป็นเกียรติกับเราตั้งใจทั้งผู้พ่อทั้งคณะเลขาผู้ตั้งผู้ใจ
แม่น ส่วนหลายเลยสิบ่ได้เต้นระวงไปสิเพราะว่าอ่า
เออขอเปิดทั้งทีมงานด้วยเดียวเลย
เขินแน่ว่าซั่นซะ
เออท่านผู้ทุกคน
เนาะ เพราะว่ามันมี
โดย
และการเดินทาง
แต่คนในหมู่บ้านเจ้าของแนมเบิ่งหั้นนะ
เออมาเองกับพี่น้องมา
<laughs>
นะบุญขอตามเชื่อและพ่อกับพ่อมาด้วยพี่น้องด้วยวันนี้กับพี่น้องด้วย
อันนี้ก็เป็นงานแนม งานของ งานญาติเนาะงาน
เออตั้งตัวอยู่
แม่น
ญาเพิ่น
เด้อเนาะ
ก็เลยฟ้อน
งานของย่า
เดิน
เพื่อญาเพิ่นอยากเบิ่ง
แม่แม่ของพ่อวงเนาะ
เราเชื่อเด้อพี่
โดย
เออ
น้องเด้อ
ฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งเพื่อญาเพิ่นอยากเบิ่ง
เอออยู่ดีมีแห้งไปทางเราที่ได้ไทยบานเออนะเพื่อตั้งกับคอย
พอแล้วค่ะ
พอแล้วบ่
บาปาให้ข้ากับคอให้บัตรเขาได้ดีเด้อ
อ่าบ่
นะเออปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งโชคมาทำด้วยทุกคนทุกคนจะเจ็บจะจนกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นไงแซ่บอยู่บ่
ครับ
เจ้าเจ้าเจ้ามาตั้งใจทั้งครูพ่อเออ ทั้งทางเลขาเพื่อนเนาะ กระทำขาตามมาจากทั้งครูในเออขอเกิดตั้งครูและขอทานได้ไปดอกเด้อ เออทั้งหัวหน้าเออตั้งแต่เกี่ยวกับขอกันขอมาเนี่ยค่อยย่อมใส่ผลไข่ได้ตะโกนทรงเด้อวันนั้นเนาะ
เด็กน้อยก็หลายเนาะชอบอยู่บ่
เออ เอาค่อยย่อมที่ใส่ผลมอบให้
ก็แล่นแซ่บๆอยู่
เออตามคำขอได้ไปดอกเนาะตอบสนองให้ทั้งผู้การทั้งโคตรวังอะไรที่ได้ช่วยให้เออกับผลกับเพลงเออต้องสนองได้ไปดอกเนาะ
มาแวะเติมพลังสิไปเต้นระวงสามัคคีพร้อมน่ะ เนาะ
เอาตั้งใจของคณะเลขาไปดอกเนาะ
พ่อเพิ่นก็มาแต่ทาง
ขออนุญาต
มุกดาหารพุ่นเนาะ
มาจากทางโคกใน
แม่น พอเพิ่นก็
เออตั้งหน้าตาทางมาจากไปดอกเนาะ
เพิ่นเดินทางมาช่วยเหลือ อ่า เคสหนึ่งพ่อพี่น้องเพิ่นก็เลยมา
มาแวะ
เออ
มาแวะอ่า ก็เลยบ่สยกับสาวสว่างแล้วก็
แล้วก็พร้อมด้วยทั้งทีมงานก็ไปดอกมาเป็นของทางเออที่อยู่ในโต๊ะประจำไปทั้งผู้พ่อของหัวหน้าทั้งทาง
แม่สาวสว่างก็เลย อ่าเชิญเพิ่นออกไปฟ้อนไปม่วนนำกันเนาะสาวสว่าง เพราะว่าเพิ่นก็เดินทางมาแต่ไกลเด้แต่มุกดาหารพู้นพ่อพี่น้อง
ในบางเรื่อง เออแล้วก็พร้อมด้วย
เพิ่นก็อยากมาเบิ่งบรรยากาศบ้านเมืองเฮาเนาะสาวสว่าง
แม่น
อ่าพ่อพี่น้องเอ้ย
เราก็เลยถือโอกาสนี้ก็ชวนเพิ่นไปฟ้อนวงสามัคคี
แต่ว่าทั้งหัวหน้าเพื่อนเองขอขอมาขอยอมใที่สายคน
พอเพิ่นก็ยิ้มนะ
แม่น
จักเพิ่นม่วนหรือว่าเพิ่นเขิน
เพิ่นว่าว่าเพิ่นม่วน เพิ่นเห็นมันมันอยู่ประเทศไทยเพิ่นว่า มันบ่มีแล้วแบบนี้นะสาวสว่าง ประเทศไทยบ่มีแบบนี้ส่วนหลาย
บ่มีกับวงใหญ่ๆเนาะ
ส่วนหลายมีรถแห่เพิ่นว่า
แม่นแม่น
รถแห่พ่อพี่น้อง
แล้วก็เวทีใหญ่ๆก็ส่วนหลายสิบ่แม่นแบบว่าเพลงแบบนี้หั้นนะ
จะ โดย
ส่วนหลายสิเป็นเพลงลูกทุ่งหรือว่าเพลงนั่นเนาะ
แม่นแม่น
ผู้เฒ่าผู้หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิมักแบบอีกแบบหนึ่ง
ส่วนหลายมันก็สิเป็น แม่น ก็มักตามยุคตามสมัยหั้นแหละเนาะ
ที่ แม่นแม่นเฮาก็คันอนาคตก็
เออ
รอบที่เขาก็
สิมักไปซี้แหละ
เฮ้ยเอาวัดก่อนนะ เออ แต่ว่าเออ
อ่า ขายดีอยู่บ่
ทางเลขาทางเลขาพยังมาได้มาบ่
โอ้
เออ ที่เอาตั้งผู้ผู้ห้องสมบัติ
แขกคนมาก็หลายพ่อพี่น้องเอ้ย
นะ
หลายบ้านหลายเมืองอยู่ได้มานี่ก็
เจ้าเจ้า
โดย
เอาให้พี่น้องทั้งเออโคกในบริษัทตัวตัวในสักหน่อยเนาะประกอบกันประมาณสามสี่ห้าหกสองกันไปก่อนเลย
มาแต่เซโนนี่ก็มามี
สต็อปไปก่อนก็ได้
นะ
โดยเนาะพี่น้องเนาะอ่าเมื่อกี้นี้ก็เป็นบรรยากาศอ่าภายในงานบุญแจกของสปปลาวค่ะเนาะสาวสว่างก็ได้ไปฟ้อนอ่ารำวงสามัคคีเนาะอ่าจักสามสี่รอบไปเนาะเอ้ยเออก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ฟ้อนเพราะว่าส่วนหลายสิบ่กล้าฟ้อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทางพ่อเพิ่นอยู่ฝั่งไทย เพิ่นก็มาช่วยเหลือน้องคนแล้วก็เพิ่นก็เลยมาแวะหาสาวสว่างเลยเพิ่นอยากมาโมบุญหรือว่าอ่า จักเพิ่นเอิ้นจั่งใดเนาะโมบุญหั้นแหละพี่น้องเอ้ยสาวสว่างก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าโมบุญอ่า อ่ะโดยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพุ่นแหละอ่าคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหลายแหน่พี่น้องเอ้ยอ่ะ <laughs> ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เบิ่งจนจบเด้อพี่น้องเด้ออ่าคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะเอาไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี